ผู้ประกอบการท่านหนึ่งถามผมว่านะครับอยากจะทำให้ธุรกิจเติบโตนะครับผมทำธุรกิจมา จะเกือบสิบปีแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่เติบโตไปไหนเลยนะครับมันทรงๆนะครับนะครับสิ่งที่จะต้องทำอันดับแรกก็คือเราจะต้องมีระบบการทำงานนะครับที่เป็นมาตรฐานแล้วก็มีความชัดเจนนะครับสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ติดตามงานได้หลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีเรื่องของกลยุทธ์เนาะของธุรกิจของเรานะครับ ว่ากลยุทธ์ของธุรกิจของเราเนี่ยนะครับจะไปในทิศทางไหนนะครับก็ต้องมี action plan หรือว่าแผนเลยนะนะครับอาจจะประมาณแผนประมาณห้าปีสิบปีนะครับให้ชัดเจนเนาะนะครับสามปีเนี่ยเราจะทำอะไรนะครับห้าปีเราจะทำอะไรนะครับสิบปีเราจะทำอะไรอย่างเช่นสามปีเราจะขยายร้านจากห้าสาขาขึ้นมาเป็นนะครับเป็นสิบสาขาหรือว่าภายในห้าปีเราจะขยายขึ้นมาเป็นยี่สิบสาขานะครับและแต่แต่ละช่วงเวลาเนี่ยนะครับเราจะมีเงินทุนเนาะนะครับมาขยายธุรกิจยังไงนะครับ ยอดขายของเราเนี่ยจะโตเท่าไหร่กลุ่มลูกค้าของเราจะต้องเป็นใครบ้างนะครับแล้วก็คู่แข่งอะไรต่างๆของเราปัจจุบันนี้เป็นใครจะต้องคิดให้รอบคอบแล้วก็ชัดเจนนะถ้าสมมติเรายังไม่มี action plan หรือแผนเลยนะนะครับโอกาสที่ธุรกิจเนี่ยมันจะเจริญเติบโตเนี่ยเป็นไปค่อนข้างยากมากนะครับส่วนใหญ่คนที่ธุรกิจแบบโตภายในห้าปีนะครับหกปีเจ็ดปีเนี่ยโตแบบเตรียมเข้าตลาดหลักทรัพย์เลยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะมี action plan นะครับที่ที่ชัดเจนดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนาะนะครับก็อาจจะลองดูว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีแผนที่ชัดเจนหรือแผนที่ชัดเจนหรือเปล่าในการที่จะโตภายในสิบปีว่าเราจะทำอะไรบ้างเพื่อทำให้ ยอดขายของเราโตแล้วก็ให้ธุรกิจของเราเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ